สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กเช่นเคยเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานี่เองนะคะ วันนี้นะคะมีตัวรถมาแนะนำกันเช่นเคย ก่อนเข้าชมคลิปกันนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามคลิปไปด้วย หรือลูกค้าที่อยากเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ สามารถโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ นัดวันเวลาเข้ามาดูรถได้เลยสำหรับวันนี้ตัวรถที่จะพามารีวิวกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบแปด ราคาขายของน้องคันนี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมเลขไมล์นะคะ เพียง หกหมื่นหกพัน เท่านั้น ลูกค้าได้รถสวยๆนะคะ แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ ห้า ที่นั่งคันนี้สวยๆ ขาวๆ clean ๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าได้กระจังหน้าเป็นโครเมียม แท่งใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวโลโก้ Honda นะคะ ติดมาข้างหน้าแบบนี้ด้วย ดวงไฟนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าจะได้เป็นดวงไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนไปแล้วนะ พร้อมมีไฟ daytime ให้ด้วยไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกร้าว สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีเบ้าใส่ไฟตัดหมอกแต่ไม่มีใส่ให้นะ อยากได้ขอมาเดี๋ยวจัดให้ ข้างล่างนะคะ มีรวงผึ้งสีดำตัดขาวสวยงามนะคะ สวยงามมากเลย คันนี้เลขทะเบียนอารมณ์ดีนะคะสองห้าห้านะคะคันนี้มาถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ โรงงาน ในส่วนของสัปดาห์ยางเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่ายางโคตรใหม่นะคะ ดอกยางลึกๆนะ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะ ใช้งานได้อีกยาวเลยที่สำคัญ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ยางดีด้วยนะ ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ สี two-tone ขาวตัดดำพร้อมไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสเกิร์ตนะ สีดำนะคะ ตัดสีขาวนะ สวยๆเลย พร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วด้วย กระจก part เดิมโรงงานเลยนะ part เดิมๆมาจากโรงงานทั้งสี่บานเลย ที่พิเศษไปกว่านั้นคันนี้นะคะ เอาใจสายเดินทางนะ สายแคมปิ้งนะ คันนี้นะ มี roll bar ตรงนี้ให้ด้วย ใช้งานได้จริงค่ะลูกค้านะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะอ่ะในส่วนของมือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะ ไม่มีรอยถลอกด้วยสวยๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ติดตั้งกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของดวงไฟไฟเขานะ มันจะแตกต่างจากตัวรุ่นเดิมๆนะคะ คันนี้ไฟเนี่ย เต็มลำแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ซ้ายนะคะจรดขวาแบบนี้นะคะ ติดทุกดวงนะคะ ไฟติดทุกดวง เห็นในระยะไกลแน่นอนนะ มือเปิดฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมให้ทั้งอันเลย มาพร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้อีกด้วยอ่ามีกล้องถอยไม่พอ ติดเซ็นเซอร์ให้ที่กันชนด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ คุ้มนะคะ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลัง อ่า อ่ะสำหรับด้านหลังเขานะคะ ฝากระโปรงท้ายฝาเดิมค่ะ รับประกันไม่มีรถชนหนักจากด้านหลังแน่นอน ดูรายละเอียดของโครงสร้างต่างๆ เหลี่ยมสันนะคะ เหลี่ยมสันต่างๆ นี่คมชัดนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ สวยๆเดิมๆนะ รถไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหลังแน่นอนนะ ดูในส่วนของรายละเอียดเลย นะกล้องเราชาร์จให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าเห็นกันเลยเผื่อลูกค้าที่ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเห็นรายละเอียดของตัวรถได้อย่างชัดเจนอ่ะในส่วนของภายในด้านหลังนะคะ เป็นตัวห้าที่นั่ง มีถาดรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เอาใจนะคะ เอาใจพ่อค้าแม่ขายด้วยนะ สามารถเก็บสัมภาระนะคะ เก็บของนะคะ เยอะจุกๆเลยนะ บริเวณกว้างมากๆนะคะ มีพื้นที่เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เครื่องมือแม่แรงของเขา หรือนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเอาไปติดตั้งเบาะเพิ่มก็ได้นะ นี่ ตรงนี้มีที่พักแขน มีที่ใส่แก้วนงแก้วน้ำให้ลูกค้าด้วยนะ แล้วก็คันนี้ยางอะไหล่ของเขาหรือว่าล้ออะไหล่ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่างด้านใต้นี้เลย มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ ในการใช้สอยของรถคันนี้สะดวกสบายนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดู ภายในนะคะ อ่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้ด้านนอกสีขาวภายในคุมโทนสีดำไปเลยนะ จุดเด่นของ Honda นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรสรีระนะคะที่ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตทันสมัยวัยรุ่นนะคะเป็นรถห้าประตูนะคะเป็นรถห้าที่นั่งก็จริงแต่ทรงนะคะดูสปอร์ตวัยรุ่นมากๆเลยภายในคุมโทนสีดำตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีดำเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองแบบนี้นะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาให้แล้วนะ นี่ Honda นะคะต่อให้เป็นตัว V นะเขาก็ไม่ห่วงออปชันไม่ห่วงอุปกรณ์เลยสตาร์ทให้ลูกค้าดูเลขไมล์กันนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้อ่ะดูหน้าจอแสดงเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์นั่นเลขไมล์ หกหมื่ หกพันหกร้อยสอง กิโลนะคะ ไมล์เดิมแท้จากโรงงานเลย สังเกตดูอุณหภูมิตอนนี้ สามสิบห้า องศา ร้อนมาก แต่ภายในเปิดแอร์แล้วเย็นฉ่ำนะคะ หน้าจอนะคะ นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มีให้อุปกรณ์ทำงานได้ครบถ้วน เดี๋ยวลองใส่เกียร์ อาร์ ให้ลูกค้าดู อ่ากล้องถอยทำงานได้ปกติเลย ระบบฟังก์ชันทุกอย่าง ออปชันทุกอย่างทำงานได้เต็มระบบนะคะ ตัวแอร์คันนี้ได้เป็นออโต้นะคะ ออโต้มาให้เรียบร้อย มีปุ่ม power outlet ตรงนี้นะคะ พร้อมช่องใส่แก้วน้ำสองช่องนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะคะ คอนโซลสีดำนะคะ ไฟหัวกงหัวเก๋งนะคะ ติดทุกอย่างนะ เต็มระบบเลย รู้สึกว่าคันนี้เนี่ย ลักษณะภายในนะ หรือว่าลูกเล่นของเขานะคะ จะคล้ายๆนะ เรียกได้ว่าคล้ายๆกับตัว Honda Mobilio อ่า คล้ายๆกันเลยนะ ไม่แตกต่างกันเลย แล้วราคาก็ไม่ห่างกันนะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเบาะนั่งแถวที่สอง อ่าสำหรับเบาะนั่งแถวที่สองขอเข้าไปนั่งหน่อยนะ ความรู้สึกนะคะ เวลานั่งคันนี้เนี่ย บี อาร์ วี เนี่ย รู้สึกว่าบริเวณหลังคาเพดานเนี่ยมันจะสูงกว่าตัว Honda Mobilio นะ แต่ว่าให้ความกว้างนะคะ ความสูงนั่งสบายนะคะ ก็มีอยู่ ห้า ที่นั่ง ตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะ เบาะเดิมโรงงาน ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยชำรุด แล้วก็นี่ คันนี้เขาแถมนะคะพรมกระดุมแบบนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็มีผ้ายางให้อีกชั้นหนึ่ง แถมให้ไปเลยนะ เราไม่ได้เก็บไม่ได้แฮปเอาไว้นะคะ ลูกค้าขา ลูกค้าได้ทุกอย่างครบถ้วน ให้ลูกค้าดูในส่วนของเหลี่ยมสันของตัวรถหน่อยไหมเนี่ยดูเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ เหลี่ยมเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดิมๆไม่เคยโดนชนจากด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูฝากระโปรง สำหรับคันนี้นะคะ Honda บี อาร์ วี นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V อ่า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่อง คันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สักครู่เดียวหาไม่เจอ <laughs> ไหนอะ อ่ะ เจอแล้วนะคะ ฝากระโปรงเปิดง่ายเบาสบายนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝากระโปรง ห้องเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมนะคะ เป็นเครื่องของ Honda วี วี ที ไอ นะคะ ก็เป็นตัว สี่ สูบเรียงแถวเหมือนกันนะคะ เป็นบล็อกเดียวกันเลยกับตัว Honda Jazz นะคะ เครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากันนะคะ ส่วนในส่วนของตัวเครื่องนะคะ คุณภาพยังคงเดิมเหมือนตอนออกรถมาจากป้ายแดงเลย เครื่องเดินนิ่งเรียบสนิทไม่มีสะดุด อันนี้เราเปิดแอร์ไว้นะ มันอาจจะดังหน่อยนะคะ ในส่วนของพัดลมแอร์นะคะ แต่ตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันไหลออกมาแต่อย่างใดนะคะ สวยๆเลยนะ คันหน้านะคะ ตัวกระดงกระดุมเนี่ยเดิมๆไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีสูญหายนะคะ ตัวโคมไฟนะคะ ขาโคมไฟนะคะ อยู่ครบนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก ในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยหมุนรอยไข ฝากระโปรงนะคะ ฝาเดิมนะ ฝาเดิมติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ มันลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะ มันมาจากโรงงานนะคะ เดิมๆของเขาแบบนี้เลยนะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นี่หัวน็อตต่างๆนะคะ สังเกตดูได้เลย ถึงแม้ลูกค้าจะไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะ แต่ลูกค้าสามารถดูผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้นะ ถ้าใครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากได้ตัว Honda นะคะ เอช อาร์ บี อาร์ วี นะคะ คันนี้ไว้ใช้ไว้ครอบครองนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ซื้อรถตอนนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้ามีอยู่จริง ไม่ได้ขายฝันนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ ไม่ซื้อไม่ว่าอยากให้โทรเข้ามาคุยกันก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้หนูเล็กจะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ